ช่วงนี้ภรหมดไฟกับการทำคลิปมากๆเลยค่ะ คือบางทีก็ไม่รู้ว่าจะต้องถ่ายอะไร จะต้องถ่ายตอนไหน บวกกับเวลาหน้าร้านค่อนข้างยุ่งเลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้ตั้งแต่เปิดร้านมาก็คือยุ่ง แล้วก็แบบทอดขนมยาวๆเลยจนเก็บร้าน ไม่ได้มีเวลาพัก ไม่ได้มีเวลาว่างเลย คือยุ่งมากๆเลย เวลาจะจับมือถือขึ้นมาถ่ายก็คือแทบจะไม่มีเลยค่ะ บางทีจะตั้งทิ้งไว้ก็กลัว เพราะว่าภรหันหน้าหันหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นว่าสรุปแล้วฉันวางโทรศัพท์ไว้ตรงไหนลืมหรือเปล่าใครหยิบไปไหมคือยุ่งจริงๆอะค่ะ ก็เลยรู้สึกหมดไฟแล้วก็รู้สึกแบบฉันไม่อยากถ่ายแล้วฉันไม่อยากทำแล้วจนกระทั่งวันนี้มีพี่คนหนึ่งมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เช้ามากภรยังแบบไม่ได้ทอดขนมอะไรเลยอะยังแบบกล้วยก็อยู่ในเตาไข่เต่าก็อยู่ในเตายังทำอะไรไม่เสร็จเลยพี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่นั่งรอพี่เขามาจากนนทบุรีพี่เขามาไหว้ปู่ท้าวเวสที่วัดพังม่วงนะคะแล้วพี่เขาบอกว่าเห็นเลื่อนไปเจอใน TikTok แล้วเห็นว่าเนี่ยมีร้านขนมไข่หงษ์น้องภรนะพี่เขาก็เลยแวะมากินขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะคะที่แบบมานั่งรอแบบนานมากๆแล้วภรก็เกรงใจมากๆเลยแล้วภรก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วค่ะเอามาตั้งขากล้องเรียบร้อยเลยแล้วก็ตั้งถ่ายตอนจังหวะที่แบบหยิบขนมให้พี่เขาแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าจนพี่เขาออกไปจากร้านแล้วภรไปดูมือถือก็คือลืมกดถ่ายค่ะฉันลืมกดถ่ายคือแบบเนี่ยฉันเบลอมากๆในแต่ละวันก็คือขนาดตั้งมือถือแล้วนะคะแต่ก็ไม่กดถ่ายอะเสียดายมากๆเลยอะก็ถ่ายได้แค่รถพี่เขานะคะจังหวะที่แบบพี่เขาขับรถออกไป <laughs> คือไม่เข้าใจตัวเองงงใจตัวเองมากเลยอะเบลออะไรขนาดนั้นก็จะบอกว่าการที่พี่เขามาซื้อขนมภรในวันนี้ทำให้ภรมีไฟในการที่แบบจะถ่ายคลิปจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งอะค่ะคือขอบคุณมากๆเลยที่แบบที่เห็นร้านเล็กๆของภรนะคะแล้วก็ทำให้เราได้แบบขยันที่จะทำคลิปแล้วก็ถ่ายคลิปขึ้นมาอีกแต่ว่าการทำคลิปครั้งนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับขนมหรือทำคลิปเกี่ยวกับหน้าร้าน 100% นะคะเพราะว่าบางครั้งหน้าร้านยุ่งจริงๆจนแบบไม่ได้เอามือถือขึ้นมาถ่ายก็อาจจะถ่ายเป็น vlog ประจำวันก็คือขนมบ้างชีวิตประจำวันส่วนตัวของภรบ้างทำกับข้าวปลูกต้นไม้ใดเอ่ยสารพัดเกี่ยวกับชีวิตภรก็คือจะถ่ายลงที่ช่องขนมไข่หงษ์น้องภรทั้งหมดเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามฝากติชมแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรถามได้นะคะถ้ามีเวลาก็จะพยายามมาตอบให้แบบทุกๆคำถามเลยแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณสำหรับทุกการกดหัวใจขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณสำหรับการอุดหนุนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ